สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนวิชา ภาษาไทยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับครูโอ๊ตนะครับ ใน คาบ เกือบสุดท้ายนะครับของ วิชาภาษาไทยนะครับวันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สั้นมากนะครูโอ๊ตจะพยายามให้จบในสองคลิปนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องเพลงพื้นบ้านนะครับอ้าวไปดูกันเลยว่าเพลงพื้นบ้านคืออะไรวันนี้มีเพลงให้ฟังเยอะนะต้องคิดต้องรีบไปนะครับนะจะได้มีฟังเพลงกันได้เยอะๆหน่อย นะครับ เพราะเป็นเพลงพื้นบ้านไงต้องมีเพลงให้ฟังเลยเห็นไหม นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะรู้จัก ก่อนจะไปฟังเพลงเนี่ยเรารู้เรามาดูก่อนว่าเพลงพื้นบ้านเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพลงพื้นบ้านนะครับเป็นเพลงที่ชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นนะครับเขาคิดออกมานะครับเพื่อทำการขับร้อง นะครับโดยที่ก็มีการนำเครื่องดนตรีหรือเทศกาลต่างๆกิจกรรมของคนในชุมชนเอาไปแต่งเป็นเนื้อเพลงนะครับเพื่อสร้างความรื่นเริงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ก่อนเลยว่าจุดประสงค์ของมันเนี่ยมีเพื่ออะไร มีเพื่อความสนุกเพื่อความรื่นเริงของคนในสมัยก่อนนะครับคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้มามามี Facebook เล่นมี YouTube ดูอย่างนี้เขาก็พอเวลาไปเกี่ยวข้าวกันไปทำนาอะไรกันก็ต้องทำการเขาเรียกว่าอะไร มา มาล้อมวงนะร้องเพลงกันนะครับเรียกว่าเพลงเกี่ยวข้าวเพลงฉ่อยเพลงอะไรก็ว่าไปมีการหยอกล้อกันของผู้ชายผู้หญิงนะครับ ก็ทำให้เขาเกิดความสนุกได้นะครับนะดีกว่าทำงานทำการอย่างเดียวนะครับนะก็มีการหยอกล้อกันได้นะแล้วก็ต้องไม่มีต้องไม่โกรธกันนะครับเนื้อหาของเพลงพื้นบ้านก็จะมีความแบบหยอกล้อทะลึ่งตึงตังได้นะครับเพราะเพื่อความรื่นเริงอยู่แล้วนะ ก็แล้วแต่กิจกรรมของท้องถิ่น แบ่งเป็นสี่ ประเภทหลักๆนะครับก็คือแบ่งตามภาคเลยภาคเหนืออีสานกลางใต้นะครับ วันนี้เราจะเรียนสองภาค ก็คือภาค อ่าภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็มีเพลงที่มีความมีจังหวะที่ไพเราะสวยงามเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะ โดยเฉพาะภาคอีสานนะครับอ่ะทีนี้ไปดูกันนะครับ เอาไปดูนี่ก่อน อ่ะอันนี้การบ้านนะห้าข้ออ่ะนะครับ วันนี้เราจะเรียนภาคเหนือกับภาคอีสานนะอีสานเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าคือตะวันออก เฉียงเหนือนะข้างบนนี่นะตรงนี้นะเรียกว่าเรียกว่าอีสานนะครับ นะแต่ถ้าข้างล่างนี้ไม่ได้เรียกว่าอีสานนะครับเดี๋ยวก็มีวันนี้ก็เราจะอยู่เรียนตรงนี้ด้วยนะ อ้าวไปนี้ไปดูกันก่อนไปดูภาคเหนือกันก่อนนะครับเพลงพื้นบ้านภาคเหนือนะนี่มีลักษณะที่โดดเด่นของเขาจะมีความไพเราะอ่อนโยนนะครับนุ่มนวลนะ ประกอบไปด้วยเสียงปี่ซึงสล้อนะครับนะซึงกับสล้อเนี่ยก็เป็นเครื่องดนตรีของของของชาวเหนือนะครับนะเดี๋ยวโค้ชเปิดรูปให้ดูนะเดี๋ยวโค้ชเปิดรูปให้ดู แล้วก็มีการใช้นะครับแล้วก็มีซออีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเครื่องดนตรีสำคัญนะครับและที่สำคัญคือเพลงที่เขาขับร้องนะครับก็ ที่ดังๆนะที่โค้ชเคยเคยเคยฟังก็จะมีเพลงเจาะเพลงซอเพลงจอยเพลงข้าวเนี่ยนะครับนะสามเพลงเนี้ยนะเคยได้ยินแต่เพลงเพลงเพลงเรือชาวเหนือในโค้ชไม่เคยไม่เคยได้ยินนะแต่ก็น่าจะมีนะครับน่าจะมีอยู่นะ แต่มันไม่ใช่เพลงหลักของภาคเหนือเพราะภาคเหนือก็ไม่ได้ใช้เรือกันเยอะนะ อ่ะทีนี้มาดูอ่ะเดี๋ยว อ่ะเพลงซอเพลงจอยเพลงข้าวนะจำไว้ก่อนนะเดี๋ยวโค้ชจะมาเปิดให้ฟังทีเดียวนะเดี๋ยวโค้ชจะสอนไปให้จบก่อนนะแต่จำไว้ว่าภาคเหนือจะมีลักษณะอ่อนโยนนุ่มนวลเหมือนคนเหนือนะครับนะ เขาเป็นคนเนิบๆแบบนี้นะครับนะเพลงเขาก็จะออกแบบนี้นะครับไม่ไม่ไม่ได้จังหวะ สนุกมากนะครับ ต่อไปเพลงพื้นบ้านภาคอีสานนะครับก็จะมีจังหวะที่สนุกรวดเร็วนะครับเพราะว่าคนอีสานเนี่ยชอบความสนุกนะสังเกตจากเพลงที่เราได้ฟังกันปัจจุบันเนี้ยคือเพลงหมอลำมันก็จะมีความม่วนความสนุกนะครับใช้ได้ทุกโอกาสทั้งงานบุญหรืองานเทศกาลต่างๆนะครับงานบุญก็เช่นพวกแห่กฐินแห่อะไรก็มีการร้องร้องหมอลำกันเป็นเรื่องปกตินะครับนะจนมาถึงปัจจุบันนี้หมอลำก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับนะตั้งเวทีใหญ่โตแดนเซอร์เป็นห้าสิบห้าสิบหกสิบคนนะครับนะหมอลำมีความอลังการมากนะครับทุกวันนี้นะนี่คือภาคอีสานนะแล้วก็มีเพลงที่ครองครองประเทศนี้คือเขาเรียกว่าอะไรมีความนิยมมากอยู่คือเพลงหมอลำนะครับ นอกจากภาคอีสานแล้วนะครับนะอย่างที่โค้ชบอกไปหน้าเมื่อกี้ก่อน ภาคอีสานคือตะวันออกเฉียงเหนือถูกไหม ถ้าเฉียงเหนือเนี่ยจะเรียกว่าภาคอีสานแต่ถ้าไม่เฉียงเหนือ เราไม่เรียกว่าภาคอีสานนะครับนะ ถ้าไม่เฉียงเหนือเราไม่เรียกว่าภาคอีสานเราก็เรียกว่าอีสานใต้นะครับเราจะเรียกว่าอีสานใต้นะตรงนี้จะเรียกว่าอีสานใต้ นะ อีสานตรงนี้ติดลาวนะครับ ภาษาที่ใช้ในเพลงพื้นบ้านก็จะเป็นภาษาที่คล้ายๆภาษาลาวคือภาษาอีสานนั่นแหละนะครับนะ แต่อีสานใต้เนี่ยติดเขมรติดกัมพูชานะครับนะ ก็ภาษาที่ใช้ก็จะคล้ายๆกับ ภาษากัมพูชาและเพลงที่ใช้คือเพลงเขาเรียกว่าเพลงกันตึมนะครับนะเพลงกันตรึมนะเขียนแบบนี้นะ กันตรึมนะครับเดี๋ยวโค้ชมีมีตัวอย่างให้ฟังนะ ก็เป็นเพลงอีกอีกหนึ่งประเภทที่มีความสนุกสนานเหมือนกันนะครับแต่เราฟังอาจจะไม่สนุกหรอกก็ใช้ภาษาคล้ายๆกับภาษาเขมรแต่มาปรับให้ใช้ในประเทศไทยนะครับนะนี่เป็นสามภาคที่เราเรียนกันวันนี้นะครับเหนืออีสานแล้วก็อีสานใต้นะครับ อ้าวทีนี้มาดูกันว่า เพลงที่โค้ชพูดเมื่อกี้มันมีจริงไหมหรือโค้ชพูดมาเฉยๆนะครับนะใน YouTube ก็มีนะครับปัจจุบันนี้เขาก็รับเป็นพวกงานแสดงแบบนี้นะ อ่ะ อ่ะไปฟังกันนะครับอันนี้คือเพลงอ่าเพลงซอนะครับเพลงซอ
แก่คนเฒ่า ขอให้มันงาม ฮือเจริญเหลือเก่า นี่แหละนอ ละนา
อ่า นี่นะครับ เพลงสอนะ แล้วก็เพลงข่าวนะครับ เพลงอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้จะมีอายุหน่อยนะครับ
ก่อนอันท่านก็เจ็บกันยกคือเป็นเมียแฟน เขากำเคยแฝงละเทียมแยงก่อนกีเกิดมาจากนี้เขาก็เสาะหากันกันก็เลย
เนี่ยเห็นไหมจังหวะ
ปงปันยก
ช้า
เป็นผู้ เจ้าได้
เนี่ยคล้ายๆกันเลยสองอันเนี่ย เนี่ยจังหวะเขาจะช้าๆนะครับ ไม่เร่งมาก แต่ถ้าเป็นอันนี้เป็นหมอลำนะครับ นี่เป็นหมอลำพื้นบ้านนะ เราต้องแยกออกจากต้อง มันจะไม่เหมือนกับหมอลำปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้หมอลำเต้นนะ แต่อันนี้คือหมอลำพื้นบ้าน
หลักคุณครูบาอาจารย์ทุกบ้านทุกวัน หลักขั้นมันบ่ถึกใจ
รอเสียง เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ก่อน
โอละนอ
เอ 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 ฮะเอเอ เอ
เอาละว่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านเจ้าภาพศรัทธา
อันเจิญครูใหญ่ อันเจิญครูตา
หลักคุณครูบาอาจารย์ทุกบ้านทุกวัน
อันเจิญครูใหญ่ อันเจิญ ครูตาอ้อยชับโมรามรำเลงวารุมคเนีย
อ่านะครับ นี่คือการตรึมนะ เห็นไหมภาษาที่ใช้ก็จะไม่ค่อยเหมือนภาษาไทย เพราะได้รับอิทธิพลมาจากติดกับฝั่งเขมรนะครับนะ อันนี้เป็นหมอลำนะครับ หมอลำหมอลำเมื่อกี้เมื่อกี้เขาไม่เสียง
ฉันขอโทษแต่ก่อนในการลองการล่ำ
เสียงไป
นี่แหละครับเอินว่าหมอลำมีทั้งหวานทั้งเฟือนมีทั้งกบทั้งเกลือนละคำเบาคำจา
อ่าแคนนะครับนี่
ทางเจ้าภาพศรัทธาอย่าถือสาหาพ่วงเขาว่าสำนีนี่ละหมอลำดีจำไว้ดีพอเชิญผ่านโทษติดต่อได้ตามสบายนี่ละคือสาตาที่หมอลำยุคใหม่
เอกลักษณ์มาก เนี่ย สนุกขึ้น
หมอแม่นใหญ่ ชายจากลำไทยเต็มใจให้ตาใจมองความมาลองติดใจกันเบาพอนั้นออกท่าแขนเราพอนั้นออกท่าแขนขยับไปนั่งแขนแดนโตก็ลงโกร้อนเลยอภิชาย
กว่าเพลงภาคเหนือนะครับ อืมนะครับ ประมาณนี้นะครับนะนี่คือเพลงทั้งสี่ที่เรารู้จักกันวันนี้นะครับ ของภาคอีสานแล้วก็ภาค เหนือนะครับ เดี๋ยวเอาไมค์ขึ้นก่อนเสียงไมค์ก็จะเบาตอนนี้อ่ะไมค์ปะดังปกติแล้วนะครับ ถ้า วันนี้มีการบ้านนะครับ การบ้านห้าข้อนะ เป็นเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเอามาดูกันนะครับ เพลงพื้นบ้านคืออะไรเพลงภาคเหนือได้แก่เพลงอะไรบ้างนะครับเพลงเพลงพื้นบ้านภาคอีสานคือเพลงอะไรนะครับอันนี้ บอกก่อนนะว่ายกตัวอย่างนะ อ่า ยกตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวคนงง โอ้ลืมเขียนคำว่ายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างมา สองชนิดแล้วกันนะ หนึ่งชนิด หนึ่งชนิดนะอันนี้ก็หนึ่งชนิดนะอันนี้หนึ่งชนิด นะครับ แล้วก็เพลงพื้นบ้านมีประโยชน์อย่างไรนะครับพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ อ่านะครับวันนี้การบ้านห้าข้อนะครับใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวโค้ชจะลองไปเช็คคลิปดูก่อนว่ามันมีเสียงไหมที่เปิดไปเมื่อกี้นะครับก็ถ้าคลิปติดเสียงขาดหายก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับนะวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ